ครูนักคิดผู้สร้างศิษย์สู่รางวัลนวัตกรรมนานาชาติ
คุณนฤมล อุทิศตนเพื่อลูกศิษย์ส่งเสริมความสามารถพิเศษด้านอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ โครงงานวิทยาศาสตร์ สิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรม และเทคโนโลยีหุ่นยนต์ เพื่อลูกศิษย์เรียนรู้ทักษะที่สูงขึ้นตามศักยภาพ และส่งต่อไปยังระดับการศึกษาที่สูงขึ้น เพื่อสร้างอาชีพที่มั่นคง นางนฤมล เม่งช่วย ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาล1สังขวิทย์ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้เสนอชื่อ นายจิรการใจสิริ จิรการใจสิริ คือเพชรเม็ดงามที่คุณนฤมล เจียระไน จากเด็กที่ทางบ้านมีฐานะลำบาก คุณนฤมลคอยช่วยเหลือให้ทุนการศึกษา โดยส่งเสริมจิรการสู่อัจฉริยะด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์ มีผลงานต่อเนื่องตั้งแต่ระดับประเทศและระดับนานาชาติ ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน โดยนำเงินจากรางวัลเป็นทุนการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย ต่อยอดความรู้ด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่ได้รับ สร้างชื่อเสียงสู่ประเทศ ผลงานปัจจุบันได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 การแข่งขัน Network Tag ระดับโลก
ก็ตั้งแต่ระยะเวลาที่เห็นและก็รู้จักมานะครูนฤมลก็ได้ทุ่มเทได้ศึกษาเรียนรู้และก็ส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเยอะหลายโครงการนะครับซึ่งต้องใช้เวลาทุ่มเท และก็ต้องเสียสละนะครับเพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความยั่งยืนของคุณครูนฤมลที่ก็รางวัลได้มาเยอะมาก จนส่งผลให้ทั้งนักเรียนและก็โรงเรียนนะครับ ได้โรงเรียนพระการนักเรียนก็ได้รางวัลพระราชทาน
คุณนฤมลมีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักแนวคิดระบบ PBL เป็นฐานเพื่อออกแบบการเรียนรู้ 5E IT Model เน้นกระบวนการเรียนรู้ให้นักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ผ่านการปฏิบัติ โดยใช้หลักการเด็กคิด เด็กทำ เด็กนำเสนอ มีการจุดประกายความคิดเชิงสร้างสรรค์ มาต่อยอดนักเรียนกลุ่มที่สนใจกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เพื่อเพิ่มศักยภาพนักเรียนให้เป็นเด็กอัจฉริยะ คุณนฤมลมุ่งมั่น ส่งเสริมความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของนักเรียน รวมทั้งกิจกรรมโครงการที่มารองรับ โดยนักเรียนมีส่วนร่วมทุกคน เช่น กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงการพัฒนาทักษะด้านหุ่นยนต์ สู่ความเป็นเลิศ กิจกรรมชุมนุม คุณนฤมลมอบทุนการศึกษา ให้นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ต่อเนื่องทุกปี และหาทุนสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ให้แก่นักเรียน คุณนฤมลไม่ได้มองแค่ปลายทาง แต่มองจากจุดเริ่มต้นจนถึงปลายทาง สิ่งที่ได้จากการปลุกปั้นลูกศิษย์ให้เรียนรู้ตามศักยภาพ ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ผมเคยมีความคิดตั้งแต่สมัยเด็กแล้วครับว่า หากผมจบจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผมจะออกมาช่วยแม่ทำงาน แต่ระหว่างเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูได้ส่งเสริมให้ผมเข้าร่วมกิจกรรมหุ่นยนต์ ซึ่งสิ่งนี้ได้เป็นแรงบันดาลใจและแรงผลักดันให้ผมได้รับการเรียนต่อ ผมได้เข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์เรื่อยมา จนได้รับรางวัลระดับนานาชาติและระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง รวมถึงรางวัลชนะเลิศกิจกรรมสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ แต่รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผมก็คือ รางวัลเยาวชนดีเด่น ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่า หากไม่มีครูในวันนั้นก็จะไม่มีผมในวันนี้ ครูเป็นแรงผลักดันให้ผมได้สร้างอาชีพและเป็นเสาหลักของครอบครัวได้อย่างเต็มตัวครับ
ผลงานรางวัลพระราชทาน 3 รางวัล รางวัลนักเรียนพระราชทาน รางวัลถ้วยพระราชทานการแข่งขันหุ่นยนต์ เยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย ได้เข้ารับการประทานโล่รางวัล รางวัลเทคนิคยอดเยี่ยม การแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนอาชีวศึกษา ระดับชาติ ผลงานตัวแทนทีมชาติไทย แข่งขันระดับนานาชาติ 12 รางวัล ผลงานระดับประเทศ 25 รางวัล รางวัลครูดีเด่นระดับประเทศ 3 รางวัล รางวัลครูผู้ได้รับทุนครูสอนดีระดับประเทศ รางวัลครุสดุดีระดับประเทศ รางวัลครูผู้สอนดีเด่นระดับประเทศ สังกัดองค์กรปกครองท้องถิ่น รางวัลครูดีเด่น ระดับจังหวัด 5 รางวัล ด้านการเชื่อมโยงเครือข่าย โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้หุ่นยนต์ เพื่อส่งเสริมความสามารถของเด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาส สู่เครือข่าย RCE ตรัง ได้รับงบประมาณสนับสนุนจำนวน 250,000 บาท จัดโครงการพัฒนาทักษะนักเรียนด้านหุ่นยนต์สู่ความเป็นเลิศ จากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และคุณภาพเยาวชน สสค เป็นโรงเรียนเครือข่ายด้านหุ่นยนต์ ร่วมกับมูลนิธิบูมมิ่งจูนิเปอร์ ได้รับงบประมาณสนับสนุน 300,000 บาท ในการจัดซื้อหุ่นยนต์ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนจากการนำเสนอผลงานทางด้านเทคโนโลยีของนักเรียน นำเสนอผลงานทางด้านเทคโนโลยี แก่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สวทช จึงทำให้โรงเรียนได้รับชุดสื่อการเรียนการสอน คิดไบต์ จัดทำนวัตกรรม Smart IoT ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับนานาชาติ เป็นวิทยากรจัดอบรมเรียนรู้หุ่นยนต์และสเต็ม เพื่อขยายผลให้ครูกลุ่มโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครตรัง โรงเรียนเครือข่ายด้านหุ่นยนต์ระดับภาคใต้ โดยเป็นวิทยากรและดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพเยาวชน โดยมีโรงเรียนทั่วภาคใต้เข้าร่วมการแข่งขัน โรงเรียนเครือข่ายด้านหุ่นยนต์ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพเยาวชน หุ่นยนต์ซูโม่ โดยมีโรงเรียนทั่วประเทศ และประเทศมาเลเซียเข้าร่วมแข่งขัน คณะกรรมการตัดสิน การแข่งขันหุ่นยนต์ เชื่อมโยงกับองค์กรและชุมชน สร้างความเชื่อมโยงนำไปสู่การเกิดความตระหนัก และเห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์ค่างแว่นถิ่นใต้ เกิดเครือข่ายสำหรับเยาวชน ครู ชุมชน บูรณาการกับทุกภาคส่วน